เปิดภาพขึ้นมาก็อยู่ ทงไห้ทงหน้าคือเก่า จูงวัวกินหญ้าตามข้างในข้างหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวพวงก็ได้ บรรยากาศก็คือฝนสิตกซะมื้อนี้เนาะ อ้ายค่ะทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวพวงเบิดสุขุสุคน มาเลี้ยงงัวกินหญ้าตามข้างในข้างหน้าหิมไห้หิมหน้าเจให้เจหน้านี่แหละงัวเทิกสองตัวกะ บ่ตุ้ยบ่พี่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ฮ่าจ้ะบรรยากาศ ผู้ก้อนเมฆดำขนวยอยู่คือฝนสิตกซะเนาะ ฝนสิตกห้ามข่าวสะพวงแล้วกำลัง กำลังออกนี่ ฝนตกกำลังออกอ่าข่าวกำลังออกหั่นแหละ สะพวงก็ว่าพิษว่าเถอะอยู่ ฝนตกลงมานี่ก็ ข่าวพวมออกไปสิยัน ผู้สาวเพิ่นว่ายันนาเป็นข่าวอ่าหมักอ้าเนาะ แบบข่าวมันบ่สมบูรณ์เนี่ยพี่น้องเอ้ย ข่าวอ้าลายเพิ่นว่าค่ะว่าฝนตก ฝนตกใส่เขาเลยเขาเฮาวัดกำลังออกเลยเนาะฝนมาตกห้ามใส่ ส่วนลายมันจะเป็นเขาอ้าแล้วอะเขาบ่สมบูรณ์ สะพวงย่านอยู่ในเมืองในนาสะพวงเขาออกเต็มบ่ได้บุ ให้นี่แห้งคักพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย เขาเต็มทงไห้ทงนาบ่ได้ทางนาสะพวงออกบ่ได้เด้อ บรรยากาศทงไห้ทงนา มารับชมเบิ่งเขาในนาก่อน ออกมาเลยพี่น้องเอ้ยเขานี่ อ่าจ้ะ บรรยากาศฝนจะตกห้ามเลยนี่ ถึงว่ากินหญ้าคือเก้ามันนี่ก็ได้ จักตกยังทันได้เบิดชับ จักตกมัดเข่าพี่น้องเลย ฝนมาตกห้ามก่อนเลย เนี่ยฝนตกห้ามอยู่นี่ ยังบ่เบิดฟ้าเบิดฝนอยู่เนาะฝนก็ได้ บัดยามเกี่ยวเขาเนี่ยโอ้ขึ้นงออยู่พี่น้องเลย สิได้หาบเขาแลนฝน แลนหนีฝน กินข้าวฝนต้องห้ามมันกับบ่แซ่บเลยเนาะ บ่แซ่บคือข้าวงันเลย ข้าวงันข้าวกลางบ่ เม็ดอยากขาวๆพี่น้องถ้าว่า พวกอาข้าวดอนี่นะ เม็ดอยากแดงพอฝนตกห้ามขึ้นสิแหละ หัวสาวโตนี่ก็ได้ เลี้ยงไว้ก่อนให้มันตุ้ย งัวเทิก งัวแม่กับควายนะพุ่นแหละตู้พอสะพวงเลี้ยงอยู่หน้าโคกพวกพี่น้องเลย หรือว่าหน้าใต้พี่เนาะ ยังสองตัวอันนี้เอาไว้เลี้ยงอยู่หน้า หน้าติดบ้าน ไปจูงกินหญ้าตามข้างในข้างหน้า ฮ้อน เวนินละแดดแดดเข้ามา ฝนจะตกปันฮ้อนเอ้ามัน ตอนนี้ก็สี่โมงแรงเลยพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนคล้ายๆคือฝนจะตกนี่แหละ ให้อยู่หน้าคือเก้าสะพวงกันได้เนาะ อยู่กับไห้กับหน้านี่แหละ ไม่ได้ไปทางใดแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเขาหน้าสะพวงเด้อเขาออกมาเลย ต้นก็มีแต่ต้นสูงๆเขาขนาดว่าเขาอีเตี้ยแล้วนี่ยังต้นสูงเนาะ ต้นเพียงฮอดเอิกสะพวงพี่น้องเอ้ยเขา เพิ่นว่าเขาเตี้ยแต่มาดามรถมันกลายเป็นเขาสูงเลย มันงามนะงามขี้ฝุ่นเนี่ย ฝุ่นขี้งัวเนาะเพราะว่ายามแล้งสะพวงกับผูกงัวอยู่ทงไห่ทงนา ขี้งัวเต็มอยู่ ป่าเขาดำเข่าไปอ่าดำเข่าใส่รถ สูงเข่ากันเลย โอ้มันล่มมาย่ามันล่มอยู่เขา ย่าในเกี่ยวเขาล่มอยู่เป็นพี่น้องเลย อืม กบป่ะนี่หลุดลงอยู่จอมแจมเนี่ย พี่ ทางนี้อ้า ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน ฮ้อนแห้ง เอ้าแหละฮ้อนฮ้อนนั่นเอ้าแบบไข่ ไข่คือฝนจะตกแห้งอะไรเนาะ อากาศฮ้อนเอ้า ฮ้อนเอ้าคล้ายๆกับฝนจะตกลิ้นตกแห้งแมลงนี่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วพี่น้องเด้อนาสะพวงเองนี่แหละ หากระจักอาต่อมัดข้าวยาแล้วก็มา จุงงัวกินหญ้าพี่น้องเลยบัดนี้ งัวกับหญ้าลายก็เลือกเลือกเลยงัวสะพวง เลือกหญ้าพี่น้องเลยนี่ บริสู่กินดอกหญ้าดอกดอกดูน้ำอาเจให้เจนาแต่ เลือกกิน หวนไปย่างไปด้วยสะพวงกับขี้ขั้นจูง ขี้ขั้นจับเสือกแหละ ปล่อยเพิ่นไปกินตามใจเพิ่นพี่น้องเลยพุ่นน่ะ แนมเอา แนมเบิง ย่างตามก้นเพิ่น มันน่ะมันเลือกหญ้างัวงัวเลือกหญ้ามันบ่อ้วน จอย หญ้ากระดกดกหากบ่สู่กิน เลือกกิน มันในเขาเลยพี่น้องเลย อืม สะพวงก็จะได้เกี่ยวข้าวเด้อเด้อก็จะได้กินข้าวใหม่เลยมามามา มาเกี่ยวข้าวซอยนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ สิแบ่งข้าวใหม่ให้กินดอกเนาะ ข้าวดอออกมาแล้วแถวโน้นนี่ใส่ข้าวดอมาเลยพี่น้องเลย ข้าวดอ ออกมาแล้วทางนี้ ทั้งหัวเพิ่งกะแม่นเนาะสุดเลงเลยข้าวดอ แถวโน้นแถวใกล้เทียงนี่ก็แม่นข้าวดอ ข้าวดอลาย ใส่ข้าวพิษปีน คิดว่าข้าวกลาง บัดดำแล้ว เป็นข้าวดอป้าเถอะ บัดคำชีว่าเลยพี่น้องเลย ลงเขาเลย ไปว่านเขาคิดว่าว่านเขาอา เขาดอสุดท้ายแล้วเป็นอา ว่านเขาคิดว่าเป็นเขากลางเนาะสุดท้ายแล้วเป็นเขาดอ เบิดเลย ตะกี้ว่าเออใครแน่วะใส่เขากลางลาย พอดีวิทย์ผลเขาก็ยังได้เกี่ยวเขากลาง จังสบายแน่จังบริเดน หาบเขาหนีพ้นแน่วะสุดท้ายมาหลดป้าเถอะ เขาโลได้ก็มู สุดท้ายก็มีแต่เขาโลลาย เขากลางบบันไลบัน ห่อนพี่น้องเลยบรรยากาศ ทางนี้ก็จะเป็นเขา เขากลางเด้อพี่น้องเด้อนี่เขากลางนะสะพวงยังบ่ทันได้ออกเด้อกำลังมานพี่น้องเลย อ่ะคือว่าแล้วก็พอดี เบิดพลนั่นแหละ คำสิว่าแล้วกันเนาะเบิดผลกะจังจะได้เกี่ยวเขากลาง พอดีเลยนี่พอดีเบิดผลเท่ากะ เริ่มเกี่ยวเขากลางเนาะสบายเลย ถ้าว่าเขาโดนนะโอ้ยเสี่ยงนะพี่น้องเลย เกี่ยวเขายางน้ำบ่ หรือว่าเขา ตากฝนบ่ประมาณนี้เนาะเขากู้บ่ทันฝนตกห้ำ เขาเขาก็แดงกินบ่แซ่บพี่น้องเลย บ่หอมอีก เขาดอน มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงนาหน้าสะพวงนะพี่น้องเด้อนี่ บรรยากาศคือฝนตกนี่แหละ ทงไฮ่ทงนา ช่วงนี้ก็ช่วง กำลังเข่ากำลังออกกำลังม่านเนาะ บรรยากาศทางนั้นเพิ่นจูดอย่างเด้ควันลุกกลัวอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นไอควันอยู่นี่ อีกบ่โดนกะสิออกพรรษาแล้วเนาะบุญช่วงเฮือพี่น้องเอ้ย สะพวงคือว่าแล้วบ่ได้ไปน้ำหมู่ดอกเกี่ยวเขาเพราะว่าเขาก็ลายซ้ำ เขาออกมาเลยเขาโดอีกเนาะ ถ้าสิไปดินก็ คือสิยากกันแหละค่าคอ <laughs> เพราะว่าใส่เขาโด ถ้าสิไปดินไปเที่ยวก็ย่าน เก็บเกี่ยวบ่ทันยันเขาเอาโลอาเขาก้อย ยังเอาบ่ทันก่อนยังเขาก้อยเขาล่นนั่นแหละ มันชุกแล้วเอาบ่ทัน มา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 พี่ เฮ้ย งัวก็ได้ไปแบบหวนๆเลยนะ ไปว่าได้น้ำก้นน้ำอันกันเลยนะ ไม่ได้ตามหลังกันนะ ไปไปไปมันงัวก็ได้ มามาเบิ่ง งัวตัวนี้ยังจอย จอยกว่าตัวนั้นอีกงัวตัวนี้ มันเลือกเนี่ย งัวตัวนั้นยังว่าใครแน่ บ่ค่อยเลือกปานใด เลือกกับบ่เลือกซ้ำตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้บ้าทุ เลือกเลย ฮ่า สิประมาณนี้แหละพี่น้องเลยพา เอฟ ซี มา เลาะชมบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนามาเบิ่งข้าวออกบ่แลทางนี้ ใกล้สิพ่อเกี่ยวแล้วเด้อทางนาสะพวงพี่น้องเลยเนาะ นี่ออกมาแล้วพวกแถวโน้นเถียงนาสะพวงออกมาแล้วพวก ห่วงข้าวออกมาแล้วนะ อ่ะ อ่ะสะพวงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเลย ถ่ายอัปเดตบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเนาะเข้าออกเมื่อไรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับได้ส้มน้ำกัน อ่ะต่อไปสะพวงก็คือสิได้ เกี่ยวเข่าถ่ายให้อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับได้ส้มน้ำกันพุ่นแหละต่อไป ถ้ารอรับส้มสะพวงเกี่ยวเข่าเด้อพี่น้องเลยเนาะ เกี่ยวเข่าตากผลต่อไปพี่น้องเลย <laughs> เข่าออกลายเลยเข่าโด ถ้าว่าบุกเกี่ยวกับย่านมันก่อยเนาะเอาบ่ทัน อันจังใดสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อไปพบไปพ้อในคลิปหน้าเนาะ สะพวงกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะพวงในเด้อเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปเด้อสบายดีสวัสดี